กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่12กันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่12กันยายนครับเลข5ตัวออก71960 71960เลข3ตัวบนออก960 960เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก43 43ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่12กันยายนครับเลข5ตัวออก71960 71960เลข3ตัวบนออก960 960เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก43 43ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่12กันยายนครับเลข5ตัวออก71960 71960เลข3ตัวบนออก960 960เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก43 43ฟังอีกครั้งนะครับ